สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาพบคือเก่ามาพ้อกันคือเก่าเส้นเดิมกับรถขนเงินขนทองเข้าบ้านเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้มาพ้อกันกับรถกระบะ mitsubishi triton ตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าปี 2554 สีบรอนซ์เงินเป็นสีตลาดอีกต่างหากแต่ที่ดีๆคักๆตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลครับราคากระเป๋าแบนๆนี่เป็นเจ้าของเลยบ่ต้องเป็นหนี้ครับบอกไว้ก่อนเอาไผไว้ไผได้นะครับสำหรับรถกระบะ mitsubishi triton ตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กับ mitsubishi triton บอใบไม้พอพาน2291หนองคาย ไปหาอยู่รีบเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลบ่ควันบ่ไอน้ำบ่ดันครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันมื้อนี้สำหรับรถกระบะสวยๆเอาเบิ่งรอบคันสะก่อนแต่บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้มีตำหนินะครับบ่แม่นรถบ่มีตำหนิเด้อมีตำหนินะครับสำหรับราคานี่บอกเลยว่าสบายกระเป๋ามากครับเป็นราคาที่ บ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินไผครับตัวนี้เป็นรถกระบะหัวเดียว ใส่ขนเงินขนทองเข้าบ้านแบบสบายๆเลยแต่ว่ารถคันนี้มีเฮ็ดสีมาเป็นบางชิ้นบางส่วนครับนี่จากล้อหน้าทั้งหน้ากันซะก่อนนี่ครับเต็มๆเลยนี่ครับนี่รถคันนี้ปี 2011 เด้อบอกไว้ก่อนครับเป็นรถปี 2554 สำหรับรถกระบะคันนี้นะครับส่วนล้อนี่สามารถหามาเปลี่ยนไว้ได้ครับนี่เพราะว่าตัวนี้ครับนี่เอาล้อหาหู้นี่ล้อใหญ่ๆมาใส่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งซะก่อนครับนี่เพราะว่าขายกันตามสภาพนะครับนี่ตรงนี้ครับนี่ฝาของนี่ครับนี่อาจสิเคยเห็นเคยเฮ็ดสีมาก่อนตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้บอกเลยว่าขายกันตามสภาพครับแต่ว่าช่วงล่างคัดซี่สวยครับนี่ คัดซี่เพิ่นเดิมๆเลยนะครับคัดซี่บ่เสียรูปเสียทรงคัดซี่สวยมากครับนี่ ช่วงล่างได้นะครับ นี่คือคัดซีบ่ได้เสริมแหนบเสริมหยังมากตัวนี้ก็บ่ได้เสริมคัดซี่บ่ได้นั่นครับนี่สีปามีด้านเฮ็ดสีก็คือด้านประตูฝั่งซ้ายมือนี่นะครับตรงนี้ครับนี่ สีตรงนี้นะครับบ่สวยนะครับมองนี่แตกสีแตกนะครับตรงนี้สีแตกบอกไว้ก่อนครับนี่คือตรงที่เฮ็ดสีมานะครับสำหรับรถกระบะคันนี้อาจจะเคยโดนขูดโดนเฉียวเดินชนตรงนี้ครับนี่ทั้งหน้าครับนี่เพิ่นก็เลยเฮ็ดสีมาหมดแก้มเลยด้านซ้าย แต่ว่าประตูบ่โดนนะครับประตูเดิมๆนี่มีเม็ดอาร์คเม็ดหยังนี่ยังคือเก่าให้เห็นในท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับนี่อันนี้คือประตูเดิมๆนะครับ แต่ว่าภายในเสียอย่างเดียวเพิ่นได้ล้าง <laughs> นี่นะครับยังคือเก่าครับนี่คือเก่าคือเดิมครับนี่แต่ว่าร่องรอยการเฮ็ดมาจะเป็นตัวนี้ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเอาเด้อว่ารถมาหนาใส่ซ้ำใดครับนี่แต่ภายในนี่เดิมครับนี่ ข้างในครับนี่เป็นเบาะกับมีร่องรอยการขาดแน่ตามกาลเวลาการใช้งานครับแอร์มีนะครับแต่ต้องเช็คต้องไล่ระบบเอาเพราะว่าขายมือนี่คือขายกันตามสภาพรถไงกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือครับบ่แม่นด้วยไฟฟ้าเด้อด้วยมือนะครับนี่ประตูบ่ย่อนนะครับปิดกรึบกรึบนี่ประตูกรึบกรึบนะครับนี่เอาท่านผู้ชมนี่ครับนี่ผู้สนใจนี่ก็ลองพิจารณาไปรอบๆครับนี่ตัวนี้ด้านกระบะท้ายเนี่ยใส่ล้อแม็กสวยๆล้อๆครับนี่สามารถเอาไปแต่งไปเติมได้ฝาเติมน้ำมันเดี๋ยวสิหาก่อนนะครับว่าสิยั่งบ่ฝาเติมน้ำมันนี่ครับนี่ <laughs> เพราะว่าถอดออกว่าสิไปเฮ็ดสีแต่ก็เลยว่าบ่เฮ็ดสีครับบัดนี้ปล่อยจังซี่เลยตามสภาพให้ท่านผู้ชมเอาไปใช้งานครับเอาไปแก้ข้าวแก้น้ำเอาไปแก้พืชผลทางการเกษตรเอาไปลุยๆเลยครับนี่สำหรับรถกระบะที่ใช้แบบบ่แพงครับเพื่อนกระบะบ่มีสนิมนะครับบ่ซอดนะครับเด้ออันเห็นเป็นหู้ซอวอนั่นมันเขาเจ้าเจาะได้ครับเป็นหู้ระบายน้ำเพิ่นว่านี่ตัวนี้นะครับสำหรับพื้นกระบะแต่ว่ามีกระบะไลเนอร์บ่แม่นของรถคันนี้นะครับเป็นกระบะไลเนอร์อีกคันนี่ว่าเห็นกล่องสีมาว่าสิเอาว่าเป็นรถใส่ติดแก๊สติดหยังบ่แม่นครับรถคันนี้บ่เคยติดแก๊สมานะครับบ่เคยดมแก๊สเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลครับนี่หลังคาเคยติดอาจจะเคยติดพวกแคลิบอยมาครับนี่ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นรถนี่ของ ศูนย์เพิ่นเอิ้นว่าศูนย์หยังกับศูนย์สุขภาพไหมครับน่าจะเป็นของทางหน่วยงานสาธารณสุขของหนองคายเนาะตัวนี้ครับเอาช่วงล่างนี่ครับพาท่านผู้ชมเบิ่งซุ้มล้อก่อนซุ้มล้อสวยๆครับนี่แห้งๆเดิมๆเลยนี่นะครับทั้งท้ายครับนี่ ส่องเข้าไปให้เบิ่งก่อนครับล้ออะไรมีครับล้ออะไร นี่โชคใหญ่ๆครับนี่ต้นใหญ่ๆเลยครับนี่แคทซี่คัดส่งคัดซี่แหนบเนิบโอ้สวยครับเพื่อนกระบะเป็นร่อนเป็นร่อนจังซี่แหละครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเด้อไฟท้ายมีแตกแน่ตามกาลเวลาครับตัวนี้เข้าไปแต่งไปเติมไปเปลี่ยนเอาได้ครับนี่สำหรับท่านที่อยากได้รถราคาพิเศษราคาสบายกระเป๋าเนาะเอาไปแต่งเติมเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับเพราะหลายนี่เบิ้งกระบะครับเสียงบางๆนะครับตัวนี้ฝาท้ายครับนี่ ฝาท้ายอาจจะเคยเฮ็ดสีมาครับนี่เคาะเสียงดังปักๆจังหน่อยแต่ว่าฝาข้าง ด้านนี้บ่เคยเฮ็ดสีนะครับด้านนี้นะครับนี่เอาด้านขวามือนี่ฟังผู้โดยฟังผู้ขับผู้โซเฟอร์มีรอยขูดรอยขีดนี่นะครับอาจจะไปหาหยังมากก็ตามนี่นะครับนี่ให้ท่านได้เห็นกันว่าตำหนิมีจังไหนนี่ครับนี่สำหรับรถกระบะนิสสันโอ้รถกระบะ mitsubishi Triton ตัวนี้ปีสูงนะครับ บอกเลยว่าปี 2011 นี่ <laughs> เอาให้ท่านได้พิจารณากันไปนำเตี้ยอยากได้รถกระบะปีสูงๆเอาไปติดเฮือนติดบ้านเอาไปใส่งานแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่ ชมเบิ่งก่อนครับนี่เม็ดอาร์คช่วงล่างตรงนี้เพิ่นก็ยังนะครับนี่ครับหัวเดิมๆหน้าเดิมๆครับนี่เอาผ้าเบิ่งภายในเปิดประตูให้เบิ่งซะก่อน นี่ ฝาข้างครับนี่ต้องรีโนเวทจักหน่อยต้องทำความสะอาดเอาครับนี่กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือ นี่เบาะขาดครับเบาะขาด นี่นะครับเบาะขาดคือตำหนิของเปิ้นครับไปห่อไม้หุ่มไม้ได้เลยครับด้านหลังสวยนะครับด้านหลังสวยครับบ่มีตำหนิครับหลังคาตามสภาพนะครับหลังคา รถจอดนั่นครับตามสภาพนี่เอาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันรถคันนี้เป็นเกียร์กระปุกครับนี่เกียร์กระปุกเครื่องเสียงไม่มี ติดเองครับกระจกมีรอยร้าว ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันได้พิจารณากันเลยนะครับพวงมาลัย power ครับ พวงมาลัย power โอ้ประตูแหม คือกึบๆดีแท้เนี่ย บ่ย่อนนะครับประตูไม่ย่อนไม่สุดด้านนี้สวยสมบูรณ์ครับนี่ นี่ครับมีร่องรอยบ่มีการเฮ็ดสีเฮ็ดหยังมาก่อนด้านนี้สีครับนี่สวยครับนี่เม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าครับเหลือคือเดิม สวยนะครับด้านขวามือสติกเกอร์ยังมีเดิมเหมือนเดิม ประตูเม็ดอาร์คเดิมๆครับนี่เอาปิดประตูบ่แห้งเสียงกรังกรึบๆครับนี่ส่วนรอกข้างนี้ครับนี่ตั้งหาหูมาใส่ไหมอันนี้ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อมองใดที่ว่าพ่อไทยครับนี่มองใดที่ว่าเฮาสิไปแต่งไปเติมได้กะบอกเรียบร้อยนะครับรถคันนี้แล่นได้วิ่งได้ครับนี่บอกได้เลยว่าใช้งานได้ปกติครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องหัวฉีดนะครับ จังที่บอกครั้งแรกครับนี่คือห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวสิพาไปติดเครื่องสตาร์ทให้ชมครับนี่คือห้องเครื่องนี่ ห้องเครื่องก็แห้งๆครับบ่เยิ้มเพราะว่ารถบ่ทันได้ทำความสะอาดครับบ่ได้ล้างห้องเครื่องมารถหมดคันบ่ทันได้ล้างจักหม่องครับเป็นรถจอดนะครับบอกไว้ก่อนใช้งานได้ปกติครับเมื่อสตาร์ทนี่บึ้มๆรถ นี่นะครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับ แผ่นเพจยังคือเก่าคือเดิมครับ ข้างหน้าไล่มาให้เบิ่งก่อนฝากระโปรงก็มีรอยขันออกมาทำเครื่องนิดนึง เทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ปี 2011 ครับ หรือว่าปี 2554 นี่นะครับสำหรับรถกระบะ mitsubishi triton แต่ว่าเครื่องได้ยินเสียงสุบสับสุบสับสุบสับจังซี่นี่ อันนี้ช่างเพิ่นบอกว่า เป็นจากหัวฉีดนะครับอาจจะมีหัวฉีดหัวหนึ่งบ่ทำงานพอนี่เคยไปเช็คไปถามช่างเบิ่งแล้วครับนี่ว่าหนึ่งหัวบ่ทำงานครับ แต่ถามว่าแล่นได้บ่ บอกได้เลยครับว่าคันนี้แล่นได้ทางไกลได้ครับใช้งานได้ปกติ นี่นะครับเดี๋ยวให้ท่านเบิ่งเครื่องครับ เครื่องบ่มีไอนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ในปี 54 นี่ครับ เครื่องดีๆครับบ่มีไอมีควันนะครับ สำหรับรถกระบะคันนี้ สายพานแอร์มีครับพวงมาลัย power แต่ว่าแอร์ต้องเช็คเองนะครับ ต้องเดินเองเช็คเองนะเพอรถจอดนานบ่ได้เช็คระบบบ่ได้เช็คแอร์น้ำยาแอร์แล้วหัวฉีดก็น่าจะมีปัญหาหัวหนึ่ง ครับสำหรับรถตัวนี้ฝาครอบเครื่องหายนะครับ ฝาครอบเครื่องไม่มี นี่สำหรับ mitsubishi Triton ปี 2011 ครับหรือว่าปี 2554 นะครับ อะไร power จากโรงงานนะครับเพราะมันต่อขึ้นเองเติมขึ้นเอาครับนี่เอาเบรกคลัตช์ยังนี่ทุกอย่างครับมาตรฐานสำหรับรถกระบะ mitsubishi Triton นี่ตัวนี้เปิดจำหน่ายขายกันบ่แพงครับเอกสารพร้อมโอน ราคาพิเศษเปิดอยู่ที่ 59,000 บาทครับนี่ราคาบ่ผิดนะครับ ฟังอีกครั้งย้ำอีกที่สำหรับราคารถกระบะ mitsubishi Triton ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง 2.5 ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ในราคาเพียง 59,000 บาทครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ แต่ว่าค่าโอนนี่ก็คือสำหรับท่านผู้ซื้อนะครับ เป็นผู้โอนเองนะครับ นี่นะครับ ราคาจำหน่ายให้ท่านได้ในราคาสุดๆเลย 59,000 บาทครับนี่เอาว่าแล้วครับนี่สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรโชว์อยู่หน้าจอนะครับ โทรมากิ้งกลางกันได้ท่านที่สนใจ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลาย ๆ ครับ